นอกจากยับยั้งชั่งใจเรื่อง frontal lobe เรื่องสมองส่วนหน้าตรงหน้าผากแล้วเนี่ยก็จะมีส่วนหลังอาจจะไม่ง่ายส่วนหลัง ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการสมองส่วนการทรงตัว
อ่า
อ่าเรารู้อยู่แล้วคนกินเหล้าผู้ใหญ่ก็จะเซอะไรเงี้ยแต่ในเด็กเนี่ยมันยังพัฒนาสมองส่วนการทรงตัวไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นเด็กมันจะอาจจะไม่ได้แค่เซแค่ตอนกิน แต่มันจะกลายเป็นสมอง
คนเซ
คนเซไปตลอดเวลาเดินทรงตัว
หมายหมายความว่าถ้าเขากินตอนเขาเด็ก
ไม่ได้
ตอนเขาโตไอการเซตอนนั้นน่ะ ก็จะยังเซไปหมายความว่า คือไม่สามารถเดินได้ปกติได้เลยมีโอกาส
ก็คือก็คือมีโอกาสที่จะเดินไม่ปกติ
ไปเลย
ไปไปเลยไปตลอดชีวิตแล้วพอไปพวกนี้ไป
โอ้โห
เอ็ม อาร์ ไอ ดูคนไข้ที่อาจจะสมมติอาจจะกินตั้งแต่เด็กวัยรุ่นหรือว่ากินปริมาณเยอะต่อเนื่องเนี่ยสมองส่วนการทรงตัวเขาเนี่ยมันฝ่อ อ่าแต่ถ้าเขาโชคดีเช่นฝ่อแต่ว่ามาฝ่อตอนโตแล้วมันพัฒนาระดับหนึ่งแล้วอาจจะไม่มีอาการก็ได้
อื ม
หรืออาการมีแต่ไม่เยอะมาก
แบบไม่สังเกตเห็น
อ่าไม่สังเกตไม่เห็นแต่พอดูเออฝ่อนี่แบบพอไปดูเดินดีๆเออก็ดูเดินมันมีนิดหนึ่งมีเซมีอะไรนิดหนึ่งแต่ว่าที่เราไม่เคยรู้เพราะว่าเราไม่เคยมีใครให้ให้เด็กปล่อยให้เด็กกิน
อ่าเอาขอบคุณมาก
ต่อเนื่องอ่าแล้ว
อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ถูกต้อง
อ่าแต่ มันมันจึงเป็นข้อดีที่เราไม่เคยเห็นเรื่องพวกนี้แต่ว่าที่เราเห็นคือเนื่องจากว่าเป็นหมอก็จะเจอคนไข้ที่อาจจะมีอาการพวกนี้
หรือหรือว่าอาจจะเคยไม่ดื่มตอนเด็กไม่ไม่ระวังตัวแล้วมาเป็นถึงตอนโต
อ่าหรือ อ่าไม่ระวังตัวแล้วมาเป็นตอนโตใช่ซึ่งมันจะหลุดมาบ้างแต่ว่าก็น้อยนะครับ
อ๋อ อ๋อ โอเค